สวัสดีค่ะ ชื่อทันชนก อายุ 43 ปี อยู่อังกฤษมา 5 ปีนะคะ ก่อนเรียนกับครูเนี่ย อ่านได้เขียนได้แต่ว่าได้น้อยมากนะคะ ก่อนเรียนเคยพยายามที่จะอ่านหนังสือเองศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็หัดทำข้อสอบในเว็บไซต์เองนะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจ แล้วก็รู้สึกท้อว่ามันยากมากอะทำไมมันยากอย่างนี้ พยายามแล้วก็คือแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จ จนรู้จักกับครูเจนทาง Facebook แล้วก็มีพี่ที่เขาเรียนกับครูเจนมาแล้วเนี่ยแนะนำมานะคะ ก็เลยได้เรียนกับครู พอหลังจากที่ได้เรียนกับครูแล้วเนี่ย มันมีความเข้าใจมากขึ้น เข้าห้องสอบเนี่ย มันง่ายมาก มันง่ายมาก มันพอเห็น keyword ที่ครูสอนเนี่ย มันจำได้เลยว่าเหตุการณ์นี้คือใคร คนนี้อยู่เหตุการณ์ไหน ทำอะไร เมื่อไหร่ เห็น keyword ที่เราเรียนกับครูเนี่ย เห็นแล้วปุ๊บหาคำตอบได้เลย หาคำตอบได้ทันที แล้วทำข้อสอบเข้าห้องสอบจริงๆนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ทำข้อสอบไม่ถึง 5 นาที ทวน 2 รอบ ก็คือออกจากห้องสอบนะคะ เมื่อวานได้ไปสอบมาแล้วนะคะ วันที่ 25 มีนา 2021 ปรากฏว่าผ่านค่ะ แล้วก็มั่นใจเลย 100% มั่นใจ เรียนกับครูเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเรียนกับครูแล้วจะไม่เข้าใจอีก ใครที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็การันตีได้เลยค่ะ ว่าสอบผ่านรอบแรกแน่นอนนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าห้องสอบเนี่ย <laughs> ทุกคนงงหมดที่เข้าห้องสอบพร้อมกันก็คือเราเข้าไปไม่ถึง 5 นาที ออกจากห้องสอบนะคะ แล้วก็ผลออกมาคือผ่านรอบแรกนะคะ รอบแรกใครที่กำลังงงหรืองมอยู่กับหนังสือแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ แนะนำเลยค่ะ เรียนกับ Kru Jane เนี่ยตอบโจทย์ในการสอบ Life in the UK นะคะ ได้ 100% แล้วก็ตามสโลแกนเลยค่ะ เรียนกับ Kru Jane ง่ายนิดเดียว